ไม่ใช่ว่าเราโดนสั่งปิดโดน ข้อหานั่นนี่เราก็ไม่ถูกต้องเราก็ต้องป้องกันตัวเองเราไว้ใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะวันนี้คสชทหารเขาโทรไปทางเทศบาลเทศบาล
ขี้เกียจทำแล้ว
ไม่ทำแล้วค่ะเพราะมันเลยไม่ไม่ทำอะไรเรื่องนี้อันนี้ครั้งนี้ก็คือมันสุดๆแล้วว่า เราโดนทำมาไม่ไหวแล้ว
อืม
อะไรค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกพอดีนักร้องหญิงของเรานะพูดจาไม่สุภาพหรือว่าทำให้แบบว่า อะไรน้องชายเขา หงุดหงิด ปิดไปก่อนก็แล้วกันเจ็ดวันอ่า
อืม
ทีนี้เราก็ ด้วยความตกใจอะค่ะ ก็ก็โอเคก็ปิดก็ปิดแต่ว่าเราก็เลยโทรไปหาแฟนซึ่งเขาเป็น ดาบในดาบเนี้ยค่ะเลยบอกพี่ลองโทรไปถามผู้กำกับดูไหมทำไมเขาต้องสั่งปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีแรกเราก็จะยินยอมปิดด้วยดี เจ็ดวัน แต่ว่าเขาบอกว่าพอดีวันศุกร์วันเสาร์เรามีงานแต่งงานอะไรเงี้ยที่เขาจองไว้ซึ่งเราจะแคนเซิลลูกค้าไม่ได้เราก็เลยให้แฟนโทรไปแฟนก็บอกนายครับผมขอสัก อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามสอบถามไปว่าสาเหตุใครทำให้นายเคืองใจอะไรอย่างเงี้ย ขอต่อเขาสามวันเขาก็ไม่ให้เขาเจ็ดวันทีนี้เราก็บอกเออ หนูก็เลยให้แฟนว่าบันทึกเสียงไว้ด้วยนะเผื่อถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ว่าคนมาถามเราว่าเราโดนสั่งปิดเพราะอะไรไม่ใช่ว่าเราโดนสั่งปิดโดนข้อหายัดเยียดนั่นนี่มันก็ไม่ถูกต้องเราก็ต้องป้องกันตัวเองเราไว้ใช่ไหมคะมันมันไม่กล้าเปิดแล้วค่ะณเวลานี้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรอีกในอนาคต ใช่ไหมคะเราทำอาชีพแบบนี้วันดีคืนดีถ้าเกิด มันมีอะไรเขาเราไม่รู้เอาพูดตรงๆตามภาษาชาวบ้านเกิดมีใครมีทำอะไรมายัดเยียดมาปลอมแปลงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้กับเราอะเราเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้วในขณะนี้ค่ะ
สุดท้ายเลยต้องตัดสินใจ
เซ้งขายอย่างเดียวคือเราไม่ทำละ
พอดีผมจะถามนายอะพอดีมีใครทำให้นายไม่สบายใจไหมครับ
ไม่ใช่ละมันเดินข้ามมามันเดิน ปิด ร้านปิดไปจะหน่อยนะครับชั่วโมงเนี้ยเพราะว่ามีแรงแรงมาหน่อยเราเลยเด็กจากร้องร้องมีมารยาทไม่ดีกับน้องที่
อืม
เพิ่งทราบอืม
นายครับเอาสักสามวันเลยนะครับพอดีมันเดือนนี้มันมันแย่มากเลยครับนายมันติดสงกรานต์มา
เจ็ด เจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันสามวันไม่ได้เจ็ดวัน นะ
โอเคนะ เสร็จแล้วจะนอนแล้วก็ดีเลย อ๋อครับครับผมโอเคครับนายครับครับสวัสดีครับ
ร้านอาหารฮังเลนะครับ ลักษณะการประกอบการเนี่ยก็เป็นร้านเปิดมีการแสดงดนตรีสด ซึ่งทางโรงพักรวมทั้งทางอบต.ดอนหัวฬ่อเนี่ย ก็ได้รับการร้องเรียน นะครับไม่ใช่เฉพาะที่ร้านฮังเลร้านเดียวมีการร้องเรียนอยู่หลายร้านเนื่องจากว่าประชาชนในละแวกใกล้เคียงเนี่ยเขาเดือดร้อนเนื่องจากว่า รบกวนเวลาหลับนอนแล้วก็มีเสียงดังมาก แล้วก็ เราได้มีการ ทางทางตำรวจเนี่ยก็ผมก็ได้มีการบอกกล่าวแจ้งเตือนไปอยู่หลายครั้ง ครั้งแรกเนี่ยได้ไปบอกกล่าวด้วยวาจาด้วยตนเองเลยเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งไอการปิดของร้านเขาเนี่ยมันจริงๆแล้วตำรวจเราเนี่ยเป็นการที่แจ้งเตือนเพื่อแก้ไขแต่การปิดเขาเราเชื่อว่าน่าจะเป็น ความกลัวของทางร้านเอง เนื่องจากว่า ร้านเนี่ยเป็นร้านที่ไม่มีใบอนุญาตการประกอบกิจการของเขาเนี่ยมันเป็นสถานบริเป็นเป็นร้านอาหารที่มีดนตรีดนตรีสดแล้วก็มี มีมีพนักงานให้บริการในร้าน แล้วก็มันหมิ่นเหม่ต่อการเป็นสถานบริการ ร้านนี้ก็เคยถูกคำสั่งทางปกครองจากอำเภอเมืองชลบุรีเนี่ยสั่งปิดเป็นเวลาสามสิบวันมาแล้ว